ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เรานั่งเรือนะครับอยู่บนแม่น้ำคงคา เรียกได้ว่าเป็นแม่น้ำที่มีความศักดิ์สิทธิ์ของพี่น้องชาวฮินดู ทั่วโลกนะครับ ทุกๆวันนะครับก็จะเห็นพี่น้องชาวฮินดูมาสักการะแม่น้ำคงคาแล้วก็ลงอาบแม่น้ำคงคานะครับ นั่นเป็นความเชื่อของพี่น้องชาวฮินดูว่าจะได้เข้าเฝ้าพระผู้เป็นเจ้านะครับแล้วก็พระผู้เป็นเจ้าก็จะประทานความสุขสวัสดีให้แก่คนคนนั้นนะครับ แม่น้ำสายนี้นะครับมีตำนานแล้วก็มีประวัติความเป็นมายาวนานกว่า สี่พัน ปีนะครับพร้อมกับเมืองพาราณสีแห่งนี้นะครับจะเป็นอย่างไรนะครับเราไปฟัง พี่ดำนะครับหรือว่า รามเปอร์ซิงนะครับ ได้อธิบาย ความเป็นไปเป็นมาของแม่น้ำสายนี้นะครับ
หนึ่งครับผมตอนนี้เราล่องเรือมาถึงท่าเผาศพนะครับที่ท่าที่เก่าแก่ที่สุดนะครับเรียกว่าท่ามณิกันนิกาคาตนะครับผมซึ่งอยู่ฝั่งนี้นะครับผมจะเห็นควันพวยพุ่งออกมาที่ตรงนี้เชื่อกันว่า สี่พัน ปีไฟไม่เคยดับนะครับ เอ่อเพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการให้เกียรติกับผู้ตายนะครับเราจะลดกล้องลงนะครับ นะครับไม่ถ่ายประเจิดประเจ้อนะครับผม ครับ เนี่ยครับ ที่ว่าเป็นท่าที่เผาศพนะครับเก่าแก่ที่สุดนะครับมีอยู่สองท่า นะครับอีกท่าหนึ่งเรียกว่าท่าหริจันทคาตนะครับท่านี้เรียกท่ามณิกันนิกาคาตครับ ครับ นะที่เห็นศพอยู่นี้นะครับพี่น้องชาวฮินดูนะครับ ก็เอาศพมานะครับมาเผากัน สุจิต ครับ อ่าตอนนี้กำลังทำความสะอาดอยู่นะครับครูบาเก็บกล้องด้วยนะครับ
เก็บกล้องลงนะครับ
เก็บกล้องลงนะครับครับ นะฮะ ครับทุกๆวันนะครับก็จะมีการมาเผาโดยการโดยการไปเอาไฟจากตรงนู้นมานะครับ เอาไฟจากตรงนู้นมานะครับไฟตรงโดมตรงโดมตรงกลางเห็นไหมสีแดงๆตรงกลางใหญ่ไล่ลงมาจะมีขี้เถ้าอยู่นะครับ นะมีขี้เถ้าอยู่ตรงนั้นนะครับจะไปต่อเอาไฟตรงนั้นมาเผานะครับแต่ละเชิงตะกอนนะครับตรงนี้นะฮะ อ่า เนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับคือท่าเผาศพที่เก่าแก่ที่สุดนะครับของพี่น้องชาวฮินดูนะครับ ก็ปรารถนาอยากจะมา เผาแล้วก็ทำพิธีกันที่นี่นะครับผม นะฮะเห็นไหมครับ นอกจากคนมีสตังค์เท่านั้นนะครับที่จะได้มาตรงนี้นะครับหรือท่านใดที่คุณหมอบอกว่าไม่สามารถที่จะรักษาให้หายได้แล้วนะครับก็จะมานอนรอซึ่งข้างหลังเนี่ยนะครับซึ่งเป็นหลังเหมือนหอนาฬิกานี้พูดกันว่าเป็นที่พักของบุคคลผู้มารอความตายจึงได้ชื่อว่ามรณังโฮเทลครับผม เนี่ยครับ บรรยากาศนะครับเราจะเห็นผ้าผืนสีทองอยู่เห็นไหมครับ ผ้าผืนสีทองอยู่ก็คือกำลังจะเอาศพนะครับรอทำพิธี กำลังมาอีกแล้วหนึ่งศพนะครับข้างหน้าเห็นไหมครับ อ่ะ มาแล้วนะครับแล้วก็จะต่อคิวกันมานะครับเห็นไหมครับจะมาเป็นขบวนเลย นะครับ มาเป็นขบวนเลยนะครับตรงโน้นนะครับตรงโน้นนะครับ อ่าบันไดเห็นไหมพ่อ ครับ นี่ครับ จะเอาลงมาอาบน้ำแม่น้ำคงคาก่อนนะครับใครที่ได้มาทำพิธีตรงนี้ประหนึ่งเหมือนได้ไปสู่สุคติสวรรค์นะครับตรงนี้นะครับ เป็นสถานที่ที่ต่างหูของพระศิวะตกนะครับในความเชื่อของพี่น้องชาวฮินดูจึงได้เรียกว่ามณิกันนิกาคาตครับผม
นี่เข้าได้นี่บอกว่านี่ไปตอนนี้รามนครหนึ่งชั่วโมงอะแต่เวลาก็นี่นี่ปิดอ่ะ
อ๋อถ้าเราแวะนี่เราจะไม่ทันรามนากา
ครับผมครับผม
งั้นไป
ใช่เลยครับ Let's go.
ครับผมนี่คือท่าอาบน้ำที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดใน แม่น้ำคงคาเมืองพาราณสีนะครับท่านี้ชื่อว่าท่าดัสสาสวเมธนะครับนะอุ่นหนาฝาคั่งนะครับครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับปรารถนาจะเดินทางมาแสวงบุญณที่แห่งนี้ครับผมเราจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับแต่ละที่หรือแต่ละท่านะครับส่วนใหญ่จะใช้ วัสดุในการก่อสร้างเป็นหินทรายแดงนะครับ นะก็ ว่ากันเป็นที่ของแต่ละรัฐแต่ละเมืองนะครับที่มีความ เลื่อมใสศรัทธานะครับในศาสนาฮินดูในพระแม่คงคานะครับก็จะมาสร้างเมืองสร้างวัด สร้างอาชรามนะครับไว้แต่ละเมืองแต่ละที่นะครับเพราะฉะนั้นแต่ละท่าจึงมีศิลปะวัฒนธรรมที่ ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันไปครับผม เรากำลังจะเดินทางไปถึงรามนครนะครับซึ่งเชื่อกันว่าเป็นวังของกษัตริย์ผู้ครองเมืองพาราณสีนะครับชื่อว่า วังของพระเจ้าพรหมทัตนะครับสถานที่ตรงนี้เรียกว่ารามนครนะครับแล้วก็ยังมีให้เราได้ไปลิ้มลองนะครับที่นี่เขาบอกว่าหมากอร่อยแล้วก็ลัสซี่ที่ขึ้นชื่อลือชานะครับเราจะเข้าไปดู นะครับแล้วก็ชิมแล้วก็จะมาบอกเล่าสู่นะครับว่าความอร่อยของลัสซี่นะฮะลัสซี่ก็คือโยเกิร์ตปั่นนะครับโยเกิร์ตปั่นนะเป็นยังไงรสชาติจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะเก็บภาพมาฝากครับผม